ทำเลไม่ดีเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่มีต้นคริสต์มาส
นี่ไง
มันอยู่ไกลอ่ะ
อุ้ยหนาวอ่ะ
ต้นคริสต์มาส
เปิดแอร์ก็หนาวปิดแอร์ก็ร้อน
ไม่เป็นไรหนูตกตรงนี้ก็ได้ ขอเอาเหยื่อในกระเป๋าก่อน อ้าวพี่มีปลาด้วยเหรอ
ร้องเพลงดิ ลุย
ตรงนี้เลยเหรอ
อืมคอนเสิร์ตคนจนอ่ะ
เราไม่จนนะ ปรับมุมก่อนแป๊บนึง
อะไรนะอะไรนะ
บอสบอสบอส
แต่หนูขอเลือกเพลงก่อนพี่อยากฟังเพลงอะไรมีเป็นพิเศษไหม
อะไรนะครับอะไรนะ
เพลงอะไรก็ได้
โหลเอ้าไม่ได้ยินอ่ะ
เพลงเป็นพิเศษ อะไรก็ได้อีกแหละ
อะไรนะ
อุ้ยกดผิดเลย
ธนาคารกี่โมงเขาถามอ่ะ
ใครทำ
ธนาคารกี่โมงหรอ
จริงอ่ะ
เออ
กี่โมงอ่ะ
ไม่เป็นนึงนะ
ห้าทุ่มครับห้าทุ่มห้าทุ่ม
คนทักมา
เออเองรู้เองไม่บอกวะ
แบบสามสามทุ่ม airdrop แล้วก็
ว่า
ตีตีหนึ่ง
ว่าไงเขาก็อยู่กับเพื่อนกันอยู่แล้ว
airdrop
ฮัลโหลหัวม่วงเองรวยยัง
เพื่อนพี่น้องอ่ะ อยู่กับเพื่อนไงเขาอยู่กับเพื่อนตั้งแต่แรกไม่เคยไปไหนอยู่แล้ว
ไม่บอกอ่ะ ข้าถามเองเฉยๆว่าเองรวยยัง
งอมอะไรเป็นอะไร
แล้วแล้วข้างๆเนี่ย
อีบ้า
เพื่อนผมมันรวยอ่ะเพื่อนผมมันรวยอ่ะ
เองรวยยัง
อยู่ตกปลา อยู่ตกปลาถ้าเป็นเพื่อนกันจริงก็หาให้เจออยู่กันสองคน
อะไรนะ ยังติดหนี้อยู่เลย อะไรเป็นรวยวะ
ก็วิ่งหาให้เจอ
ไอ้บ้า อะไรนะ
มันเป็นหนี้ผมอ่ะเป็นหนี้ผมอยู่
โอ้
มีคนมาหาเรา
คนอย่างมึงเนี่ยนะกูต้องติด
โอ้
ไอเวน
เกิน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 เพื่อน
บุญแล้วของเองไว้บ้า
มันบอกว่ามันอะอยู่แต่กับเพื่อนแต่ไม่จริงมัน
ฮัลโหลกูยืนอยู่ตรงข้ามคนเดียวด้วย
ครับเพื่อนรักว่าไงคิดถึงมาก
กำลังจะนินทา
คิดถึงอะไร
แล้ววิ่งมาอย่างไว
คิดถึงเพื่อนไงเขาคิดถึงเพื่อนไม่ได้เหรอ คิดถึงมากตกปลากันมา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 จุ๊บจุ๊บ
นินทา วิ่งมาอย่างไว
พี่ติมจะให้กูร้องเพลงอะไอตัน
ครับครับครับ เมื่อกี้ผมกดอยู่อ่ะ
ไม่ตอบได้ไหม
พี่ติมไม่หันหน้าเข้าทะเลล่ะโอ้
ผมแชมเปญครับแชมเปญ
เดี๋ยวกลัวตก คนมันกลัวตกอ่ะ
อีกคนหนึ่งชื่อไอ้บ้องครับ
เมื่อกี้เหมยลี่มันฮิวมังกรซอได้ถูกจังหวะป้าตันมึงว่า
บ้องเหมือนมัน
ล่าสุดไม่ไม่ตกแล้วพานั่งเล่นแล้ว
หูจะแตกอ่ะ
เฮ้ยหูพี่ดับเหรอวะฮะ
อะไรนะ
โอ้
แปด
พี่ตีมหูหนูดับไหมหรือพี่กินอยู่
อืม
โอ้
โอ้ เฮียนะ
สองคนเลยเนี่ยพี่ดูแลลูกเจนดีหรือเปล่า เลิกเพลงก่อนอุ้ยอร่อยป่ะ
อร่อยแต่เลยต้มยำกุ้ง
อุ้ยหิวอ่ะ
ข้าวคลุก กะปิปลา
เดี๋ยวหนูจะไปทำมาม่ากินอุ้ยหนูก็มีข้าวกะปิปลาทูน้ำพริก มีหมดอะใครขิงอะไรมาตอนเนี้ย
มันชื่อ
อูมามิ
ตันมึงจะหลบมึงจะไปตกไกลทำไมวะมันไม่เห็นหน้ามึงเนี่ย
โออิชิ
เอาพี่ โอ้โห เนี่ยชวนคุยกดไม่ทัน
โออิชิมายืนข้างๆได้ป้ามันไม่เห็น โออิชิคุนาเลย
เย็นตกด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับ
เพื่อนผมมันเป็นอัศวินอะ
อะไร ชื่ออะไรครับ ถ้าจะตกด้วยต้องบอกชื่อนะ
หมอบอก
ชื่ออะไรครับ
แป๊บนึงนะกดปลาอยู่ครับ กดไม่ได้เลยเห็นไหมเนี่ย
เรียๆไปทำเขาทำไมอะน้อง
ไม่เห็นหรอก กดไม่ได้ก็ไปซื้อใหม่ ผมไม่ผิด
มันไม่คมนะรู้ไหม
ผมไม่ฟัง
ตามแก
เฮ้ยคนนั้นเสียงเหมือนการ์ตูนเลยอะขวามืออะ
ผมไม่อยากฟังพี่ตลอดไป
กระเป๋าอะไรนะ น่าเสียงเหมือนการ์ตูนปะ เสียงน่ารักจัด
ไม่ได้ไปฟาร์มรอบเมืองหรอกครับ
ไม่มีรถครับ
โอเค รอผมใช้นี่ก่อนเดี๋ยวผมพาไป
โอเคครับ
เหลือหนี้อีกแสนห้า
ไปเป็นหนี้อะไร
เอ้ารู้จักกันเหรอ
อืมไม่รู้
เอ้า คนไม่รู้จักกันจะไปด้วยกันได้ไง
เอ้าก็เดี๋ยวก็รู้จักกันเอง
ชื่ออะไร
ไม่ได้ ไม่รู้จักก็คือห้ามไม่รู้
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
หนูชื่อแมรี่ เจน
อีกคน หัวขาวชื่ออะไร
เอาเหรอเอาชื่อไอซ์
ไอไหน
อีก
ไอบักเก็ต
คืออะไรวะน่ะ
challenge ด้วย
ชื่อไง
ไปขายปลาแล้ว
โอเค
ไอ bucket challenge กับตันจะเงียบหาอะไรอ่ะน้อง
อะไรอ่ะ คุยกับกุมารอ้วนอยู่
ไออ้วนกุมาร
อะไรนี่มีแบบแววๆมาอะไรรักนะอะไรก็ไม่รู้อะ
รัก รักแบบร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ติมอันเนี้ยหนูกล้าพูดเลยว่ารักแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์จริง
ไม่ใช่พี่ พี่สิรินมันรักหนู
ร้อยเปอร์เซ็นต์มากอ่ะ
รักใครหนูรักพี่ซิลินไงทำไมหรอ
เขารักตันไง พี่ติมวันนั้นหนูแบบมาเดินดุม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 แล้วเจอใครไม่รู้มาหลังแบบว่าหลังกงหลังกล้องอะไรอย่างเงี้ยยืนยืนตกปลากันพี่
ไม่ใช่ไว้ยวันนั้นน่ะหนูหนูละหนูง่วงไม่นอนไม่หลับ
แล้ว คืออย่างนี้คนดูเสียใจนะเว้ยเขาก็แบบรอดูอ่ะแต่เองแบบว่ามาตกปลาไม่ไม่บอกคนดูไม่อะไรสักคำอ่ะเขาเสียใจมาก
เหมือน เหมือนซีรีนน่ะเหรอ
อะไร
ใช่พี่เหมือนพี่ซิลินเลยพี่ซิลินมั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 นทักมาบอกหนูว่าอะไรรู้ไหมพี่ติม
เหมือนยังไง
บอกหนูว่า
ว่า
โกแบบมึงดูแลวสนุกดีนะ
อะไรละอะไรพูดอะไรนะไม่ได้ยิน
ฮะ อะไรนะ
มันพูดอะไรนะหนูไม่ได้ยินเหมือนกันเมื่อกี้
หลังโกดูไหมสนุกดีนะ
ไม่ใช
ไม่มันมันทักมาบอกหนูหลังไมค์ว่ากัปตันกูลองไปหลังโกแบบมึงดูแลสนุกดีว่ะ
่
ฮะ
พูดแบบนี้
ซีลีน
เห็นไหมบอกแล้ว
พี่เชื่อมันเหรอ
หนูมีหลักฐานหนูมีหลักฐานด้วยเพราะหนูไม่เคยโกหก
เชื่อ
โอ้ยพี่เชื่อคนแบบนี้หน้าตาแบบนี้เหรอพี่ติมฮะ
หน้าตาแบบนี้มันทำไมหรอ
มันดูโง่เป็นโลควาย มันมั่วพี่เฮียตันเนี่ยโอ้มันรู้ความปะวะเฮ้ย พี่ก็ไม่เคยหลังอะไรแบบตีสองตีสามลอกไม่นอนอ่ะ
ไม่ไหวเลยซิลิน
แบบ
อ๋อไม่ตังค์
บ้าเหรอนอนไม่หลับ
รู้ป้ามันมันบอกคนดูว่ามันไปนอนดูดูหนังกับหนูแต่หนูอะยังโกอยู่เลยยันเช้าอ่ะ
<laughs>
แล้วมันก็หนูมาเจอมันนั่นแหละวันนั้นอ่ะพี่ก็คิดเอา ความโป๊เป็น
อะไรก็คือหนูก็ขยันแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมพี่ติมหนูก็มีฟาร์ม
ถูกอุ้ยผิดเลย
มีไฟฟาร์มตลอด
ไม่หรอกแล้วเองชื่ออะไรเองชื่ออะไร
คือพี่ซิลินขี้เกียจแล้วก็มาพาหนูอย่างเงี้ย
พี่ฟาร์มทุกวันครับ
โอเค
โทษที
แล้วพี่ซิลินฟาร์มกับใครอะ
ให้อีกที
ฟาร์มกับน้องชายพี่ดิ
แล้วพี่ติมเป็นไงบ้างพี่ช่วงนี้พี่ฟาร์มกับใครหรอ
ฟาร์มคนเดียว
ใช่เปล่า
เหงาจัดเลย
ใช่จ้า
ฮะ
ทำไมพี่ไม่หาเพื่อนตกปลา
อะไรนะ
ไม่มีอ่ะเพื่อนไปมีแฟนหมดแล้วเนี่ย
ไม่รู้ได้ไงครับ
ใช่หรอ
เทสนะเทสนะ <laughs> โอ้โห
ใช่
โอเค
อุตส่าห์แอบพิมพ์แล้วเออแล้วพอตัดไป
หาให้พี่บ้างดิเผื่อจะแบบ มีเพื่อนตกปลา
ชื่อย่อชื่อย่อ
แต่มีคนแอบมองพี่ติมอยู่อะที่ตกปลา
เออ
เองมีชื่อย่อปะ
ทุกวันอะไอตัน
ว้ายใครวะกระซิบหน่อยดิ
กูก็ไม่รู้แต่เขาบอกว่าเขาอะรู้ว่าพี่ติมอะเป็นเพื่อนกับกู
แอบมอง ใครมันแอบมอง
ไม่ใช่
เพราะว่าเขาเห็น
เขาก็ใครๆ
เต็งเลย
ตลอด
ก็พูดได้คำเนี้ย
แต่พี่เติมไปแค่อันนี้เอง
เขาเห็นตลอดที่ตกปลาเขาบอกเงี้ย เห็นคุณอยู่ด้วยกันเขาบอกเงี้ย
ว้าย
ถ้าคนมันไม่ใส่ใจมันจะรู้ใบตัน
ไอ้น้องน้องอีกคนนึงเติมไปห้าพันแม่งแม่งได้แม่งได้ล้อทองไอ้น้องคนนึง
กูถามจริงอะ ถ้ามึงแบบไม่รู้จักใครสักคนแล้วมึงแบบไปเห็น
สาม M อะ
เออ
เขาอยู่กับคนนู้นคนนี้มึงจะรู้ปะ
เขาก็พูดกู้ไปเรื่อยเขาจะไม่เห็นเลยพี่ไม่ค่อยได้มา
ก็เวลาที่พี่มาเขาเห็นไง
อืม
ใครๆก็พูดได้
แสดงว่าใส่ใจไหมตัน
ใส่ใจดิวะ
ทุก จริง ง่วงว่ะตัน
อย่านอนอย่านอนใครเขานอนกันเวลาเนี้ย
อืมง่วงว่ะ
สองทุ่มครึ่งเอง
โอ้โหไหนบอกว่าวันนี้หนูจะรันเช้า พรุ่งวันนี้หนูหยุด
<laughs>
ตอนนั้นเช้าเช้าคือหมายถึงตอนบ่าย
ฮะ
หยอกหยอก
หนูรันยาวอ่ะเองบอกเนี้ย
รันยาวแต่ต้องมีข้าวกินอ่ะเดี๋ยวไปเวฟข้าวกินก่อน เดี๋ยวขอแบบว่างๆแล้วเดี๋ยวจะไป
เกิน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 
เวฟข้าวกิน
ถ้าเดินเฟี้ยวจังวะ
ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ได้เจอใคร ที่เขาจะไม่หายไป
เลยไปยุเลยไปยุ ไปยุให้เติมมาเร็วเอารหัส
ตันรู้ป้าก่อนตันมาพี่เหนื่อยมากเลยอะที่พี่ต้องต่อสู้กับอะไรก็ไม่รู้อะตัน
แป๊บนึงนะพี่
อืมเอาเหอะ
เฮ้ยแม่พี่อยู่ปะ
ถึงถึงถึง
อืมเสียเหยื่อเลย
โท